1. คุณกลับมาจากพักกลางวันและพบว่ามีคนขโมยเงิน 30 ดอลลาร์จากกระเป๋าของคุณ
Uh-oh.
มีผู้ต้องสงสัย 4 คนได้แก่ มิลล่า เฮนรี่ แจ็คสัน และวิกตอเรีย เมื่อคุณถามพวกเขาเกี่ยวกับเงิน มิลล่าตอบว่าเธอไม่ได้เอาไป เฮนรี่บอกว่าเขาค่อนข้างแน่ใจว่าแจ็คสันเอาเงินไป แจ็คสันตะโกนว่าไม่มีทาง เฮนรี่โกหก และวิกตอเรียอ้างว่ามิลล่าพูดความจริง มีคนเหล่านี้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้โกหก ใครเป็นคนขโมยเงินของคุณ มิลล่านั่นเอง เธอ เฮนรี่ และวิกตอเรียโกหก ในขณะที่แจ็คสันพูดความจริง ถ้าเป็นคนอื่นที่เอาเงิน 30 ดอลลาร์ของคุณไป ก็จะมีมากกว่า1คนที่พูดความจริง 2. คุณจะทำให้ 98 เป็น 720 โดยใช้ตัวอักษรแค่ตัวเดียวได้ยังไง เพิ่มตัวอักษร x ระหว่าง 90 และ 8 คุณจะได้ 90 คูณ 8 เท่ากับ 720 3. เจ้าของร้านอาหารวีแกนพาราไดซ์แจ้งตำรวจ เขาอยู่ในอาการตื่นตระหนก มีคนทำร้ายเชฟของเรา เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อไม่กี่นาทีก่อน คู่แข่งของเราต้องส่งคนมาทำลายธุรกิจของผมแน่ๆ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่ร้านอาหาร พวกเขารู้ว่ามีคน3คนอยู่ในบริเวณพนักงานขณะเกิดเหตุ พ่อครัวคนแรกกำลังหั่นหัวหอมตอนที่เชฟบาดเจ็บ เขาบอกตำรวจว่าตาของเขาพร่ามัวเพราะน้ำตาไหลและเขาไม่เห็นอะไรเลยพ่อครัวคนที่2กำลังปอกกุ้งตอนที่เกิดอุบัติเหตุ เขาบอกว่าเขาฟังเพลงผ่านหูฟังและไม่ได้ยินอะไรเลย คนที่3เป็นพนักงานเสิร์ฟอ้างว่าเธอเสิร์ฟน้ำมะนาวอยู่ข้างนอก ใครโกหก พ่อครัวคนที่2ที่ทำร้ายเชฟ กุ้งในร้านอาหารวีแกนเหรอ ถามจริง 4. คุณจะหาคำตอบของปริศนานี้ได้เร็วแค่ไหน IT เท่ากับ 4 Cat เท่ากับ 6 Time เท่ากับ 8 Hippo เท่ากับ 10 ชีต้าเท่ากับ คำตอบที่ถูกคือ 14 แต่ละตัวอักษรมีค่าเท่ากับ 2 5. เบรนด้ากำลังเดินทางโดยรถไฟ มันร้อนแผดเผาในรถ หญิงสาวถอดสร้อยข้อมือทองคำประดับเพชรออกแล้ววางลงบนโต๊ะตรงหน้าเธอ หลายนาทีต่อมารถไฟเข้าไปในอุโมงค์และมืดสนิท เมื่อออกจากอุโมงค์ไปแล้วก็ไม่มีสร้อยข้อมือวางอยู่บนโต๊ะแล้ว เบรนด้าตกใจ มีคนเอาสร้อยข้อมือของฉันไป มีเพียง3คนอยู่ในขบวน เฮเลนบอกว่าเธอกำลังหลับอยู่ เรเชลกำลังอ่านหนังสือบนโทรศัพท์ของเธอ และเกรกอรี่เข้าห้องน้ำก่อนที่รถไฟจะเข้าอุโมงค์ด้วยซ้ำ ใครเอาสร้อยข้อมือไป เฮเลนนั่นเอง ก่อนหน้านี้เธอถกแขนเสื้อขึ้น แต่ตอนนี้มันปิดแขนของเธอลงมาถึงข้อมือเพื่อซ่อนสร้อยข้อมือไว้ 6 มักจะเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ในห้องเรียนคณิตศาสตร์ รากงอกไงล่ะ 7 ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องและเห็นประตู3บาน บานแรกมีป้ายเขียนว่าไปยังหนองน้ำ ที่ประตูบานที่2มีข้อความว่าถ้ำสิงโต ประตูที่3ไม่มีป้ายเลย แต่ชายคนนั้นรู้แน่ว่าประตูนั้นนำทางไปไหน ได้ยังไง มันคือประตูที่เขาเดินผ่านเข้ามา 8 ลูกยีราฟจะสูงขึ้นเป็น2เท่าทุกๆเดือนจนกระทั่งมันมีความสูงเท่ากับพ่อของมันซึ่งใช้เวลา10เดือนจะใช้เวลากี่เดือนกว่าที่ลูกยีราฟจะเติบโตครึ่งหนึ่งของความสูงปัจจุบัน9เดือน 9 มาดูผู้ชาย2คนนี้กันคุณคิดยังไงใครจะไม่รอด น่าจะเป็นผู้ชายทางซ้ายหนังสติ๊กของเขาทำร้ายคนทางขวาได้แต่เขาจะรอดแน่นอนแต่ถ้าเขาก้าวออกจากกระดานไม้ชายอีกคนจะตกลงไปในเหวทันที 10 เศรษฐีคุณโทมัสกรีนหายตัวไปจากบ้านของเขานักสืบที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลคดีนี้พบโน้ตในที่เกิดเหตุเขียนว่า 1st of January 4th of October 5th of March 3rd of June นักสืบเดาว่าชื่ออาชญากรถูกซ่อนอยู่ในโน้ตผู้ต้องสงสัยคือแจ็คกรีนลูกชายและทายาทของเศรษฐีจูนกรีนภรรยาของเขาและจอห์นเจคอบสันพนักงานของคุณกรีนนักสืบสรุปชื่อของผู้กระทำความผิดได้ในเวลาไม่นานคุณก็ทำได้เหมือนกันไหม วันที่น่าจะหมายถึงตัวอักษรที่คุณจะต้องใช้ในคำตัวอย่างเช่น 1st of January หมายถึงตัวอักษรตัวแรกของคำว่า January J ต่อไปเรื่อยๆปรากฏว่าจอห์นเจคอบสันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคุณกรีน 11 ลองไขปริศนานี้สิ Pot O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  มันคือ potatoes potato นั่นเอง 12 1N 3N 5N 7N ปริศนาทายคำนี้ซ่อนคำว่า odds and ends 13 N E A F R I E N D E D มันจะแปลว่าอะไรได้ A friend in need นั่นเอง 14 นักเรียนคนหนึ่งวางกระดาษข้อสอบปลายภาคลงในกองกระดาษของนักเรียนคนอื่นๆ อาจารย์บอกเขาว่าครูเห็นเธอโกงข้อสอบ เธอจะสอบตกโดยอัตโนมัติ น่าแปลกที่นักเรียนแค่เดินจากไป พอประกาศคะแนนสอบปรากฏว่าเขาได้ A มา ทำไมล่ะ อาจารย์ไม่รู้ว่านักศึกษาเป็นใคร นั่นเป็นเหตุผลที่เขาให้คะแนนกระดาษของเขาเหมือนกับคนอื่นๆ 15 คุณกำลังเล่นปิงปองอยู่ แต่ลูกปิงปองของคุณก็ตกลงไปในท่อโลหะแคบๆ ลึก 30 เซนติเมตรที่อยู่ตรงพื้นคอนกรีต คุณจะเอาลูกบอลออกจากท่อได้ยังไง ถ้าคุณมีไม้ปิงปอง ขวดพลาสติกที่ใส่น้ำและเชือกผูกรองเท้า เทน้ำจากขวดของคุณลงในรู แล้วลูกบอลจะลอยขึ้นสู่พื้นผิว 16 คุณมีสมการที่ทำจากไม้ขีดไฟ 6 บวก 4 เท่ากับ 4 ขยับก้านไม้ขีดเพียงก้านเดียวเพื่อให้สมการเป็นจริง คุณต้องนำไม้ขีดไฟ1ก้านจากเครื่องหมายบวกมาวางตรงเลข 6 เพื่อให้ได้ 8 จากนั้นคุณจะได้8 ลบ 4 เท่ากับ 4 17 ครั้งหนึ่ง บรีแอนนา นักร้องสาวชื่อดังผู้บันทึกเสียงอัลบั้มแรกของเธอเมื่อครึ่งปีที่แล้วได้รับเชิญให้ไปแสดงคอนเสิร์ต แต่เมื่อถึงคราวที่เธอต้องร้องเพลง บรีแอนนาก็ไม่ได้ปรากฏตัวบนเวทีเธอหมดสติอยู่บนพื้นในห้องแต่งตัวของเธอ เมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาได้สอบถามนักร้องอีก3คนที่ต้องทำการแสดงในวันนั้น คามิล่ากล่าวว่า ฉันยังใหม่กับธุรกิจการแสดง ฉันก็เลยมาหาบรีแอนนาเพื่อขอคำแนะนำ แต่ฉันไม่ได้ตีเธอ สกาเลตอุทานว่าน้องชายของฉันเป็นแฟนคลับของบรีแอนนาเขาฟังเพลงเธอมาหลายปี ฉันยังเอาลายเซ็นของเธอไปให้เขาด้วย และโซเฟียบอกกับตำรวจว่า ฉันไม่เห็นบรีแอนนาเลยด้วยซ้ำ ฉันประหม่าเกินไปก่อนที่จะขึ้นเวทีและไม่ได้ออกจากห้องแต่งตัว ใครตีบรีแอนนาสกาเลตนั่นเอง เธอบอกว่าน้องชายของเธอเป็นแฟนเพลงของบรีแอนนามาหลายปีแล้ว แต่นักร้องคนนี้บันทึกเสียงเพลงแรกของเธอเมื่อ 6 เดือนก่อนเท่านั้น 18 ฉันจะให้เบาะแส 3 ข้อแก่คุณและงานของคุณคือค้นหาตัวเลข 4 หลัก ตัวเลขตัวแรกไม่มีประโยชน์ ตัวเลขที่ 2 และ 4 เป็นภาพสะท้อนของกันและกัน และตัวเลขที่ 3 คือครึ่งหนึ่งของตัวเลขที่ 2ตัวเลขคือ 0848 เลข 0 คือเลขที่ไม่มีประโยชน์ 8 สะท้อนภาพของกันและกัน และ 4 คือครึ่งหนึ่งของ 8 19 ไม่ค่อยถูกสัมผัสแต่มักถูกเล่น และถ้าคุณฉลาดคุณจะใช้มันได้ดี มันคืออะไร ลิ้นของคุณ 20 เครื่องบินสองลำบินขึ้นในเวลาเดียวกัน ทั้งคู่ต้องบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก แต่เครื่องบินลำหนึ่งออกจากนิวยอร์กและมุ่งหน้าไปยังปารีส ส่วนอีกลำออกจากปารีสและบินไปนิวยอร์ก เครื่องบินลำแรกมีความเร็ว 650 ไมล์ต่อชั่วโมง และอีกลำมีความเร็ว 700 ไมล์ต่อชั่วโมง เครื่องบินลำไหนอยู่ใกล้ปารีสมากกว่ากันเมื่อพวกมันมาพบกัน พวกมันทั้งคู่อยู่ห่างจากปารีสพอๆกัน เนื่องจากพวกมันพบกันในที่เดียวกัน 21 บริษัทของคุณผลิตรองเท้า และมีโรงงาน2แห่งใน2เมือง คนงานของทั้งสองโรงงานขโมยรองเท้า คุณใช้การรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมไม่ได้ แต่คุณต้องหยุดมัน คุณทำได้ยังไง โรงงานแห่งหนึ่งควรเริ่มผลิตรองเท้าข้างซ้ายเท่านั้น และอีกแห่งควรเริ่มผลิตรองเท้าข้างขวาเท่านั้น